สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ สู่อะไรวะเนี่ย ไสงามอ๋อไสงามครับเดี๋ยวเราจะมาซื้ออะไรกันนะครับ เข้าร้านไหนดีน้อร้าน มีอยู่สองร้านนะครับร้านอ่าสุพจน์ กับเจ้คนงาม <laughs> กับร้านเฮีย อิทธิชัยนะครับร้านอิทธิชัยไสงามอยู่ตรงข้ามกันนะครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะเข้าร้านอิทธิชัยดีกว่านะครับ แล้วค่อยดูว่าจะหมดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าร้านสุพจน์ผมเคยเข้าไปแล้วนะตอนนั้น ถึงแล้ว เปิดไหมน้อเนี่ย ปิดนี้โควิดหมดแล้วมั้ง อ๋อเปิดอยู่นะครับ นี่นะครับร้านสุพจน์อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งซ้าย ร้านเฮียอยู่ฝั่งขวา
สิบล้อยังไม่มีขาไปนั่น
สิบล้อนี่จอดนานเหลือเกิน <laughs> ขายไม่ออก
มันใจมันแพงเกินหรือเปล่า
มันก็ไม่แพงนะ
อืมรถปิกอัพเนี่ยนะสามสี่หมื่นนะ
ครับ
ได้
จอดนี่แหละ
เขาพักเที่ยงแล้วเปล่า
พักเที่ยงเหรอ
ไอ้คันนี้หมาใหม่หรือเปล่านะอีกคันที่แรกมันมีอยู่ด้วยคันนี้
ใส่หน้ากาก สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ เอาลูกปืนอันนี้ให้หน่อยเนี่ยยกมาทั้งอันนี้เลย อาร์ ที ร้อยสี่สิบ ลูกปืนข้อปืนข้อ บางนามายัง โอ้พอดีเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูบางนานะครับ อ๋อนี่เหรอ เดี๋ยวรอคลิปหลังแล้วผมจะพามารีวิวบางนาตัวใหม่ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวพี่สันจัดการเรื่อง อันนี้ก่อนนะครับ เรื่องข้อ <laughs> เล็งไว้ก่อนเดี๋ยวจะพามาดู
ไม่เหรอ
บางนา
ตัวใหม่
ดูเครื่องก่อน เครื่องยังมีตัวนี้อยู่นะครับเนี่ย อาร์ ที อ่า แปดสิบนะครับเป็นระบบ Direct Injection นะครับ
มาดูหรือว่าอะไร
ฮะ
มาดูหรือว่าอะไร
เจจินอีกแหละวันนี้ค่ายัง <laughs> นู่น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 เดี๋ยวจะไปเล็งบางนา อืมเดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูในคลิปเจจินนะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่สันอันนี้ก่อน เพราะว่าผมค่อนข้างสนใจนะครับ
นี่อะไรเนี่ย Transformer เหรอ
โกลเด้นอืมร้อยยี่สิบ อันนี้ อาร์ ที แปดสิบโอ้อยากได้มูเล่มาก <laughs> เอาไปใส่ตัวแรง
อยากได้อย่างเงี้ย
<laughs> เป็นระบบ Direct นะครับตอนนี้ประมาณสามหมื่นกลางๆนะครับยังเหลืออยู่นะ
เอาเฮียไม่อยู่เหรอ
อยู่ โอ้แล้วตัวนี้ เก้าสิบไปแล้วนี่ อันนี้เป็นระบบธรรมดานะไอ เขาเรียกว่าอะไรคอง โกลเด้นนะครับ โกลเด้นโบ แล้วก็เครื่องตัวนี้เป็น อ่า แซด ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่เป็นตัวเก่านะครับ โกลเด้น ยันมาอินโด ยันมาไทย ร้อยยี่งานไทย อันนี้ร้อย ห้าสิบงานอินโดนะครับ
ร้อยหกตอนนั้นเหรอ
อ่าร้อยหก นี่ยังมีอยู่นะครับ ก็ตอนนี้แปดห้า ปะเก็นไม่เอาเอาชาร์ป ชาร์ปชาร์ป size standard นะ แล้วก็อะไรนะพ่อ แล้วก็อะไรอีก ขอคิดก่อน ชาร์ป ชาร์ป size standard บอกแล้วจะลืมแล้วก็อะไรอีก
อะไรอีกอะ
<laughs> ไม่ได้จดมาน่ะ
ก็จะหากระดาษมาจดแล้วก็รีบ
มาถึงแล้วจะลืมนั่นแหละลูกปืนน่ะ
อาร์ ที ป่ะ
อาทีร้อยสี่สิบ <laughs> เนี่ย ก็ชาร์ป
เอาอะไรบ้าง
N N F สามศูนย์เก้า
เครื่องรุ่นไหนเนี่ย
B L
อาทีร้อยสี่ครับ
สามหนึ่งศูนย์
เป็นไรอ่ะ
ลูกปืนคอนเฉยๆจะเปลี่ยนเฉยๆครับ
อ๋อ
ครับ
แหวน
เออแหวนแหวนชุดหนึ่ง
แหวนอ่า
ครับ
อะไรเงี้ยนั่นเหรอ
มีแหวนมีลูกปืน ลูกปืนแล้วก็เอ่อ
ขยะเดี๋ยวค่อยแจกเอง แหวนอ่า shaft standard เนาะ
ครับ ลูกปืนข้อ
แหวน ลูกปืนข้างข้ออ่า
ครับ
บี แอล กับ เอ็น เอฟ อ่าแล้วอะไรอีก
ครับ แล้วก็อะไรอีกนึกพออย่างหนึ่ง
ประเก็นประเก็นต้องใช้
ปลาเกนไม่เอาครับ
ไม่เอา
ก็เอามีแค่แหวนแค่นี้เนาะเออครับแค่นี้แหละ
น้ำมันเครื่องไม่ต้องนะ น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องเอาไหม
มันเครื่องเอาไปด้วย
อ่า น้ำมันเครื่องกระติกนึง
เครื่องเอากระติกนึง
เอากระติกกี่ลิตรพอ
เอาเอาเอาเล็กหรือเอาใหญ่ถ้าเล็กก็พอดีถ้าใหญ่ก็เอาไปเผื่อ
ห้าลิตร เอาไปเพื่อครับ
อ่าก็แล้วแต่เอาใหญ่ก็ได้
ห้าลิตร
ห้าลิตร
สีดำหนังกัญชาสีต้า
นี่เหรอ
อืม
นั่นแหละ
สีทองเท่าไหร่เฮีย
สีทองแพงขึ้นไปอีกอ่ะ
เป็น
พอแล้ว
ถ้าสีทองเท่าไหร่
สีทอง
สีทองก็แพง
มาดูก่อน
ร้อยอ่ะ
แพงกันเป็นร้อยเหรอ
แพงกว่าพอสมควร
นวดแพงยี่สิบสามสิบบาท
น่าแพงกว่าเยอะ
อ๋อผมกล่าววันนี้นะครับ
เอานั้นแหละนะ
ลิตรละร้อยหรือนั้นไอ้นี้เนี่ยเนี่ย
ครับ
ที่กระติกจำให้แดดเนี่ยลิตรละร้อยทีละพันห้า
ครับ เดี๋ยวลองเช็คบิลดู
อันนี้ standard แค่นี้เนาะ
ครับ เป็นเท่าไหร่เฮีย
ลูกปืนข้อเหวี่ยงชาร์ปแหวนน้ำมัน
ครับ ครับ
อ่าโอเค
เช็คบิลก่อน
นี่มาใหม่มาแล้วนะ
ครับ หลังร้านมีเยอะป่ะ
ไม่เยอะแล้วขายไปโอ้โหขายกันคนมาจากสุโขทัยมาจากไหนแล้วไหนมาเอากันโอ้โหมาสามสิบตัว
มี ค่ะ อ๋อครับ ครับ
มามาประมาณวันที่สิบสองสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ด
ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเล็งอยู่เดี๋ยวก่อน
ไอ้นี่อย่างแข็งนี่อย่างเละนะครับเฮีย
อันนี้เป็นเป็นจระบีอย่างดีของยี่ห้อเทน มันก็ใช้
ซื้อไปมันเละ
อันนี้ไม่ไม่เละนะอันนี้ผมก็ใช้ทั่วๆไปใช้เยอะ ใช้พวกทำรถ
อ๋อมันมัน
ทำอะไรเนี่ยได้หมด แข็ง
เอาไปลอง มันซื้อไปมันเละมันไม่ค่อยเหนียว
อันนี้ดีแต่ถ้าซื้อพวกถูกๆไปไม่ค่อยดีอ่ะ
ครับ
เชน
เยิ้มหยดย้อย
ครับ
ครับ
ปลุกสไลเฮียน่ะ
<laughs> มันเละมากก็ไม่ดีอะเทน
ใช่
มันซื้อไปทางบ้านมันมันเละ
เกณฑ์ตัวนี้นี่อ่า แปดสิบบาท
อ๋อหก หกร้อยกว่าบาทเองเหรอเฮีย
ใช่
ของแท้ปะเนี่ย
แท้ครับ
แท้ครับเฮีย
อ๋อครับ
แท้แต่เราคิดถูกไง
ต้องเอาของแท้
อ๋อครับ
ท่าน
ครับ
เอาเอาไงหรือจะเอาหรือจะเอา
<laughs>
อ่า ได้เลยได้เลยจะให้กดราคานี้ได้เลย
อืม มีพิเศษด้วยใช่ไหมเนี่ย
มีพิเศษให้แล้วก็อ้าทำไมถึงถูกอ่า อืมไม่รู้อีกแล้ว
เออไม่รู้อีก
เดี๋ยวเราคิดบิน แล้วถังเหล็กยังไม่มาจะมาเฮียเนี่ย
มาแล้ว
มาแล้วเหรอไม่เห็นเอามาวางไว้
เห็นมาวางก็ เอาวางแมปก็หมดแมป
อ๋อครับ
วางแมปก็หมดแมป
ครับ อย่างที่เขาว่าแหละ
ก็เลย แล้วมันผลิตแล้วมันทำน้อยด้วยไม่ใช่
ครับ อืมครับยังยังเขายังผลิตไม่ทัน
อืม
เฮียปล่อยเท่าไหร่ถังเหล็กเนี่ย สี่เท่าไหร่
ตัวไหน
อ่าร้อยห้า
ร้อยห้าปล่อยสี่เก้า
สี่เก้าพอดี
ครับ
อ๋อครับ
แต่ถ้าหน้าเยอะๆมันก็จะถูกกว่านี้หน่อย
ครับครับตอนนี้ยังไม่ค่อยมีของ
แต่หน้านี้ก็ไม่ถือว่าแพง
ครับ
เพราะปกติบางที่เขาบวกกันมากกว่านี้เพราะอะไรของมันขาดแต่เราเราไม่อยากจะบวกมากเพราะว่าแต่ว่าลดมากๆก็ไม่ไหวเพราะว่าเวลาจะเอามาใหม่มันไม่มีไม่ค่อยได้แล้วบางคนมาหา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ อืม
ไม่มีเขาบอกว่า อะไรอย่างเงี้ยมาก็เสีย
<laughs>
เสียนะ ร้อยสี่สิบบาท
โดนไป
ทีมาก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำไงวะ
ครับ
อึดอัดทีนี้ทุกทีก็ขายของแล้วมีของเต็มบ้านแล้วอยากจะขาย นี่เดี๋ยวนี้นี่คนมาซื้อบอกไม่มีนี่ก็อึดอัดอีกอะ แต่ผมทำเสียใจนี่แหละ
โดนไปสองพันห้า
สองพันห้าสิบจ้ะ
ห้าสิบ ถ้ากับว่าลูกปืนสองตับตัวนี้ก็
ทำไม่ร้อยหนึ่ง
ตับละหกร้อยตับเล็กหกร้อยสามสิบนะยะ
ครับ
ตับใหญ่หกร้อยแปดสิบบาทนะครับ
แปดสิบ
แล้วก็แหวนตัวนี้ ห้าร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ชาร์ปร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อันนี้บอกร้อย
ถือว่าบวกเยอะไป
อะไรครับสองพันห้า
ครับสองพันห้าสิบแต่ว่าตัวนี้ก็
ลืม
ไม่เกี่ยวนะครับผมตัวนี้แยกออก ถ้าว่าโดนไปแค่ประมาณ ประมาณสองพันนะครับถ้าเกิดว่ารวมอันนี้นะชาร์ปกับแหวนนะครับ
ครับ
อ่าโอเคนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพาไปหลังร้าน <laughs> เดี๋ยวไป
ว่าใครเหรอผมผมไม่รู้ผมก็คุยเล่นเลย
<laughs> อันนี้อันนี้อะไรนะเฮียขุบนกเนี่ย
ผมนกตอนนี้ของสั่งก็ไม่มีแล้วตอนนี้แปดพัน
ครับ ตอนนี้แปดพันอ๋อครับ
ใช่สั่งก็ไม่มีของด้วย
ครับเฮียเฮียผลิตไม่ทันผมบอกไปบอกให้ทำไม่เวลาไวไวหน่อยวะ <laughs> ก็ไม่มีของนะครับ โอเคนะครับตอนนี้แปดพันเนาะโอเคนะสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ